มีรายงานบอกว่ากลุ่มกบฏเนี่ยลุกขึ้นมาบุกเมืองใหญ่อย่างอเลปโปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งประเด็นของซีเรียเนี่ยอาจจะซับซ้อนนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องของรัฐบาลปัจจุบันนะคะ ที่ได้รับการหนุนหลังจากทั้งรัสเซียจากทั้งอิหร่านนะคะ แล้วก็กลุ่มเฮสบอลเลาะห์ด้วย
ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีกำลังของเคิร์ด เคิร์ดชาวเคิร์ดนี่คือคนที่ไปรบสู้กับ ไอ เอส หรือ ไอซิล เนี่ยโดยที่มั่นใจว่าเมื่อรบชนะแล้วเนี่ยเขาจะได้พื้นที่ แล้วนี่วิธีการก็คือเขาก็ได้รับการสนับสนุนจากทางอิสราเอลกับทางสหรัฐ ถ้าซีเรียเปลี่ยนมือไปไม่ใช่ของรัสเซียก่อนซาอุเนี่ยจะส่งน้ำมันตรงไปยุโรปได้แทนที่ยุโรปจะซื้อจากรัสเซียรัสเซียจะวูบเลย แต่มันกลายเป็นสองเด้งไงกบฏเนี่ยมันมีกบฏของสายตุรกีสายสหรัฐแล้วก็กบฏพวกซาวาชเนี่ยนะมันอาจจะกลายเป็นพวกของซุนนีถ้าเป็นซุนนีจริงเนี่ยเรายึดได้ปั๊บเนี่ยซาอุก็สบายแล้วภาพก็ยังเปลี่ยน ปูตินเอาเต็มที่ครับเอาเต็มที่เสียยูเครนยังดีกว่าเสียที่นี่เลย
นอกจากจุดที่เกิดปัญหานะคะ ในบ้านเราตะเข็บชายแดนแล้วเนี่ย ตอนนี้มันมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดเดือดใหม่ของโลกก็คือที่ซีเรียนะคะ ที่ซีเรียจริงๆมีปัญหากันมาอย่างยาวนาน แต่ว่าล่าสุดมีรายงานบอกว่ากลุ่มกบฏเนี่ยลุกขึ้นมาบุกเมืองใหญ่อย่างอเลปโปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งประเด็นของซีเรียเนี่ยอาจจะซับซ้อนนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องของรัฐบาลปัจจุบันนะคะ ที่ได้รับการหนุนหลังจากทั้งรัสเซียจากทั้งอิหร่านนะคะ แล้วก็กลุ่มเฮสบอลเลาะห์ด้วย ซึ่งก็มีรายงานบอกว่ากลุ่มกบฏซีเรียเนี่ยลุกขึ้นมา ลุกมือหรือว่าพังงาดได้ตอนนี้ก็เพราะว่าทางซีเรีย กาดตกนะคะ ทางรัสเซียก็กาดตก ทางอิหร่านก็ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ท่านพงศกรมีมุมมองกับเหตุการณ์ในพื้นที่ซีเรียตอนนี้ยังไงบ้าง มันเชื่อมโยงมันเกี่ยวพันกับสงครามในรัสเซียยูเครนแล้วก็ตะวันออกกลางยังไงคะ
เรื่องซีเรียนี่มีเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของตะวันออกกลางเลยนะที่ยกขึ้นมานี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยแต่เอานี้ก่อน ปกติแล้วผู้ที่ถูกปกครองเนี่ยไม่สามารถล้มผู้ปกครองได้ ถ้าไม่มีปัจจัยภายนอกปัจจัยภายนอกคือปัจจัยที่รัฐบาลคุมไม่ได้ อัสซาดเนี่ยคุมไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเกิดกับไอ้เขาเรียกว่าไอซิลหรือ ไอ เอส ขึ้นมาจำได้ไหมสมัยก่อนเมื่อเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยขึ้นมาแล้วครองพื้นที่ในทั้งซีเรียทั้งอิรักอะไรต่างๆเป็น
ค่ะ
จริงๆพวกนี้ก็คือทหารของซัดดัมฮุสเซนนั่นแหละ นะที่เป็นซุนนี แล้วก็เขาก็หนีเข้ามาอยู่ในซีเรียเพราะว่าในซีเรียเนี่ย ประชาชนเนี่ยประชากรเนี่ยเป็นซุนนี แต่อัสซาดเนี่ยเป็นชีอะห์ เห็นไหมฮะแต่ไอคนที่อยู่ใน ในอิรักเนี่ยประชากรเป็น ชีอะห์คนปกครองเป็นซุนนีสมัยก่อนสมัยซัดดัมฮุสเซนตอนนี้ก็เปลี่ยนไปละเป็นชีอะห์หมดแล้ว นี่พอเป็นงั้นปั๊บเนี่ยเขาก็มาเอาพื้นที่นี้นะอยู่ในในคนที่เป็นคนของเขาเนี่ยในพื้นที่นี้เสร็จแล้วก็ถูกปราบเรียบร้อยไปแล้วพอถูกปราบปั๊บกองกำลังต่างก็อยู่หมดเลย ต่างคนต่างมาคุมเชิงกันอยู่สหรัฐตัวของตุรกีทั้งรัสเซียอะไรต่างอยู่ที่หลายเข้ามาวุ่นวายไปหมด แล้วก็ช่วงทางซีเรียเนี่ยเป็นพื้นที่ส่งกำลังให้กับทางฮิสบัลเลาะห์ โดยทางทางอิหร่านส่งเข้ามา วิ่งมาที่ ที่ทางฮิสบัลลอฮ์ถ้าฮิสบัลลอฮ์ไม่มีซีเรียช่วยฮิสบัลลอฮ์ไปไม่ได้ ฮามาสในกาซาถ้าไม่มีตัวฮิสบัลลอฮ์ ฮามาสก็ไปไม่ได้อีก มันเชื่อมกันหมดเป็นสามจุดดังนั้นเนี่ย ตรงนี้กลายเป็นเรื่องสำคัญแล้วตรงนี้ตอนนี้ ผู้ปกครองอาซาก็ยังอยู่ดีๆแล้วมันเปลี่ยนเพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นเข้ามาอย่างไง แล้วปัจจัยที่เพิ่งเกิดเร็วๆนี้ก็คือว่าพี่น้องเขาเองทำการรัฐประหาร เมื่อวันสองวันที่แล้ว และยังยิงอยู่เลยยิงอยู่ในดามัสกัสนะครับยังยิงกันอยู่เลยไม่รู้ไม่ทราบว่ายิงเสร็จหรือยังยิงกันไปยิงกันมา ไอ้ที่ค่ายทหารนั่นนะที่ตรงค่ายทหารที่มันตัวยึดอำนาจยังไม่ยังไม่มีข้อสรุปเป็นยังไงแล้วตัวอาซาดเองกับครอบครัวเนี่ยก็ดูเหมือนว่ายังอยู่รัสเซียยังไม่กลับเข้ามายังไม่ไม่แน่ใจเพราะเมื่อวานไม่ได้ตามข่าวว่าอาซาดกลับมาที่ที่ ที่ซีเรียหรือยังเพื่อจะมาบัญชาการการรบเองนะครับถ้าไม่กลับมาเนี่ยฝ่าย ทหารเขาก็ขาดหัวใช่ไหมเหลือแต่พวกกบฏซึ่งไม่รู้ฝ่ายไหนทหารจะแบ่งเป็นสองฝ่ายก็ได้ก็ตีอยู่ในดามัสกัส พอตีตรงนี้มันก็เป็นจุดอ่อนไม่มีใครไปสั่งการที่บริเวณชายแดน แล้วตัวชายแดนก็แบ่งเป็นจากภาคเหนือแล้วกันไม่ต้องเรียกว่าชายแดนเรียกว่าภาคเหนือแล้วกัน มันก็แบ่งเป็นสองสามพวกนะครับ มาที่อเลปโปกัน อเลปโปเนี่ยก็คือตัวของตัวที่อยู่ตรงใกล้ๆอเลปโปมากที่สุดนี่ก็คือ กลุ่มของ กบฏที่สนับสนุนโดยตุรกี ตุรกีก็ส่งกำลังเข้ามายึดตั้งแต่แรกแล้วล่ะแล้วก็นิ่งอยู่ตั้งนานตั้งแต่ ไอ เอส แล้วตอนนี้พอเห็นจังหวะตรงนี้มันเกิดการระส่ำระสายก็ลุกขึ้นมาจะยึดเมืองอเลปโปเพื่อถือเป็นเมืองใหญ่ ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีกำลังของเคิร์ด เคิร์ดชาวเคิร์ดนี่คือคนที่ไปรบสู้กับ ไอ เอส หรือ ไอซิล เนี่ย โดยที่ มั่นใจว่าเมื่อรบชนะแล้วเนี่ยเขาจะได้พื้นที่แต่ปรากฏว่ายังเงียบอยู่ยังไม่ได้พื้นที่ พูดง่ายคือยังไม่ได้ประเทศของเขา ดังนั้นเนี่ยเขาก็อยากที่จะได้ขึ้นมาเดิมเขาก็มีบางส่วนอยู่ในอิรักแหละนะครับทีนี้มันก็เลยมีความคิดว่าอาจจะขยายตัวของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่เป็นประเทศใหม่ ที่ครอบคลุมบางพื้นที่ของทั้งซีเรียและของอิรัก เขาก็มีความมั่นใจที่ซีเรียเนี่ยเขาจะยึดได้ แล้วที่วิธีการก็คือเขาก็ได้รับการสนับสนุนจากทางอิสราเอลกับทาง ทางสหรัฐ อาวุธต่างๆมาจากอิสราเอลกับสหรัฐทั้งนั้นเลยเพราะว่าทางอิสราเอลกับสหรัฐนี่ก็ ก็จากตุรกีอยู่ข้างบนใช่ไหมทางขวามันเป็นอิหร่านแล้วลงมาเป็นซีเรียดังนั้นมันเป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงนั้นเลย คือเป็นพวกที่ต้องตีกันหมดแล้วทั้งสามพวกนี้ต้องตีกันหมด อย่างเมื่อวันถึงวันนี้ทางตุรกีกับ อิหร่านก็เครื่องบินกันไปไล่กัน ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเคิร์ดก็อยู่ตรงตรงมุมตรงนั้นพอดีที่จะสร้างเป็นรัฐใหม่มันก็เลยตีกันหมดเอาละทีนี้มีใครบ้างกบฏกบฏก็ที่ว่ามีตุรกีอันหนึ่งละแล้วก็จะมีเรื่องที่มาจากทางของ สหรัฐกับอิสราเอลดูแลคือพวกเคิร์ดใช่ไหมเป็นสองแล้วนะ แล้วก็ตัวของยึดอำนาจอยู่อันนี้เป็นสามแล้วที่ยึดอำนาจอยู่ในเมืองยึดได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับแล้วก็ตัวของอาซาดเองกองกำลังอาซาดเองเป็นเป็นสี่แล้ว ตัวที่ห้าเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกเพราะว่าบุกจากทางเหนือลงทางใต้ไม่มีใครสู้เลย มันมีกองกำลังของ เป็นกองกำลังเลยนะของ รัสเซีย ซีเรีย อิหร่าน หนีหมด หนีออกจากเมืองหมดเลยก่อนที่กบฏจะเข้า ที่เมืองฮามา แล้วไปตั้งรับที่เมืองฮอม ซึ่งเมืองฮอมเนี่ยเดี๋ยวอาจจะปะทะกันมาทั้งวันนี้ แล้วถ้าเกิดสมมติว่ากบฏลงมาได้อีกมาถึงเมืองฮอมเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือระยะทางประมาณร้อยกิโล เหลือร้อยกิโลนี่ก็ไม่กี่วันสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะถึงดามัสกัสหรือเปล่า ตอนนี้ แต่ว่าปรากฏว่าตัวรัสเซียแทนจะไปบอมไอ้ตรงกบฏที่จะ มาใกล้ดามัสกัสใช่ไหม ไปบอมที่อเลปโป เพราะว่าอเลปโปเป็นพวกตุรกีเป็นพวกสหรัฐแต่พวกนี้เป็นพวก มุสลิมหัวรุนแรง พอคุยกันได้ฟังแล้วก็งงเหมือนกันเขาก็จะมายึดยึดเมืองของคุณเลยนะเออทำไมไประเบิดตรงนู้นไม่ระเบิดตรงนี้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรเป็นความคิดของเขานะก็อาจจะเขียนว่าเดี๋ยวคุยกันได้มั้งอะไรเงี้ย ส่วนข้างเห็นไหมมันก็จะตีกันห้าห้าพวกเลย วุ่นวายหมดแล้วยังไม่รู้ฝุ่นยังตลบอยู่ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วไม่รู้ใครจะชนะใครไม่ชนะอะไรก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าไอ้ตัวของ กบฏตรงที่มันอยู่ตรงเมืองฮามาเนี่ย ชื่อว่าจำชื่อเขาเพราะว่าจำปกติผมไม่ค่อยจำชื่อคนนะแต่ที่จำชื่อง่ายเพราะว่ามันชื่อแปลก เอส เอส จี มาจาก Syrian Savage Group แปลว่ากลุ่ม กลุ่มกลุ่มฮาลือโหดหรือกลุ่มบาบาเลียน
ค่ะ
ของซีเรีย
อืม
โอ้บุกเข้ามาแล้วแหมฟังชื่อแล้วมันจริงๆบุกเข้ามาแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าอะไรวุ่นวายหมดแล้วคนก็ ออกมาเต้นรำกัน อ่ายึดเมืองฮามาได้แล้วตอนนี้ก็จะไปเมืองฮอมต่อ ไม่มีใครต้านทานเลย ทีนี้เดี๋ยวดูต่อนะว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ขณะนี้อยู่ก็เรียบเรียงได้ว่ามันมีอยู่ห้าพวกตีกันอยู่ทั่วทั่วซีเรีย ไม่รู้ใครเป็นใครใครจะชนะใครแพ้เราไม่รู้ แต่ว่าตัวที่น่าจะเป็นตัวตัวเปลี่ยนใหญ่ก็คือคนที่เป็นตัวรัฐประหารอยู่ใน อยู่ในอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยดามัสกัสเนี่ยคือน่าจะเป็นญาติของ อัสซาดเอง ก็คือเป็นเป็นตระกูลอัสซาดเองนั่นแหละ
อืม
พี่น้องกันเขาชิงอำนาจกันเองพอพี่ไม่อยู่ตัวเองก็จัดการอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีเพราะเขาบอก brother ไม่บอก elder เลย younger ยังไม่เห็นชื่อเลยซ้ำไป บอกไม่รู้ใครกำลังดำเนินการอยู่ คาดว่าเป็นญาติอ้าวเราก็ตามเข้าไปชื่อเชื่อเข้าไป ก็เป็นภาพนี้แล้วครับก็ท่านผู้ท่านผู้ชมก็ดูแล้วครับมันก็อย่างนี้แหละคือปกครองด้วยระบบที่ว่าเป็น เป็นผู้ปกครองเดี่ยวมายาวนานน่ะเหมือนกับท่านคิมอ่ะ ตั้งแต่รุ่นพ่อจนรุ่นลูกใช่ไหมมีอำนาจยาวนานคนที่นั่งนั่งอยู่ข้างๆเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เนี่ย มันไม่สามารถจะแข่งขันผู้เปลี่ยนได้ง่ายๆแบบประชาธิปไตยอ่ะเขาก็อยากที่จะเปลี่ยนด้วยความรุนแรงมันก็เลยเกิดการรัฐประหาร นะครับ เราก็ไม่อยากให้เกิดในประเทศไทยก็พยายามที่จะผ่องถ่ายอำนาจกันดีๆก็แล้วกัน สุดท้ายนี่อ๋อจะมีอีกกลุ่มนะกลุ่มที่หกนะ ทางใต้ของของซีเรียจะมีอยู่พื้นที่หนึ่ง อเมริกายึดอยู่อันนี้เป็นอเมริกาล้วนๆเลยไม่มีพวกเคิร์ด อันนี้ก็เป็น เขายังไม่ไม่ก่อกบฏนะแต่ทางเงียบๆอยู่ ถ้าจะมีก็มีอันนี้เป็นอันที่หกซึ่งใกล้ดามัสกัสมาก ขยับมาทางใต้แล้วขึ้นมาทางเหนือนิดเดียวก็ถึงแล้ว อันนี้ก็ดูอีกทีว่าจะโผล่ขึ้นมาไหมตีซะเป็นหกกลุ่มแล้วกันที่ตีอยู่ในซีเรียนะครับในเวลานี้
แต่ว่ามันไปโยงกับสิ่งที่เป็นสถานการณ์ในอย่างรัสเซียแล้วก็สถานการณ์ของอิหร่านยังไงคะมันมีผลไหมกับการแพ้ชนะนะคะหรือว่าการ จะมีสมดุลอำนาจที่มากขึ้นหรือน้อยลงกับเหตุการณ์ในซีเรียค่ะ
พูดถึงตรงนี้ก็ข้ามเรื่องเรื่องวุ่นวายไปก่อนแล้วกันเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์แล้วกันนะ ถ้าซีเรีย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมือไปไม่ใช่ของรัสเซียก่อนเพราะตอนนี้อยู่ในมือรัสเซียอยู่ใช่ไหมไม่ว่าไงก็ตามอ่ะ นะครับ พอเปลี่ยนเป็นมือเป็นใครก็แล้วแต่ ซาอุเนี่ยจะส่งน้ำมันตรงไปยุโรปได้ แทนที่ยุโรปจะซื้อจากรัสเซีย
อืม ถ้าซีเรียไม่ได้ถูกคุมโดยรัสเซียซาอุจะสามารถที่จะ
ผ่าน ส่งน้ำมัน
ส่งน้ำมัน ไปยุโรปได้
ตรง ยุโรปได้ รัสเซียจะจะวูบเลย น้ำมันจะวูบนะครับแล้วมันจะภูมิรัฐศาสตร์จะเปลี่ยนเลย
อืม
แล้วก็ตัวของการที่จะมายุโรปกับทางซาอุเนี่ยจะใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วซาอุก็เป็นแนวทางสันติอยู่แล้วก็จะร่วมมือกับอิสราเอลอยู่ไง
ค่ะ
เขาจะไม่เอาอิหร่านเห็นไหม เออเพราะจริงๆก็มันก็คนละนิกายอยู่แล้วชีอะห์กับซุนนีก็จะตีกันอยู่แล้วแต่ซาอุเนี่ยเขาจะใช้สันนิบาตอาหรับเนี่ยร่วมมือกับอิสราเอลเพื่อสร้าง ภาพฉากทัศน์ใหม่ของตะวันออกกลาง ถ้าสร้างได้เนี่ยเราจะเกิดมีส่งน้ำมันไปซีเรียด้านนี้จบเลย ตะวันออกกลางคือตัวตะวันออกกลางที่ยังคุกรุ่นอยู่ยังรบกับอิสราเอลรบกับใครอยู่เนี่ยเพราะอาศัยซีเรีย โดยอิหร่านกับทาง รัสเซียคนหนุน เมื่อซีเรียเปลี่ยนปังเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยเหมือนกับ เหมือนกับเรือหรือม้าเนี่ยโดนกินไปแล้วอ่ะขุนไม่รู้จะเดินยังไงรัสเซียไม่มีทางออกไม่มีทางช่วยอิหร่านไม่รู้ทำไงก็เหลือแต่หัวเดียวกระเทียมรีบแล้วจะมาช่วย ฮิสบอลเลาะห์ได้ไง คุณต้องผ่านซีเรีย พอฮิสบอลเลาะห์ไม่มีซีเรียมาช่วยใช่ไหมฮิสบอลเลาะห์ก็หมดใช่ไหมพอฮิสบอลเลาะห์หมดฮามาสก็หมดครับเพราะมันเชื่อมกัน เห็นไหมมันจะหมดเป็นทิวแถวเลย ดังนั้นเนี่ยมันเป็นที่มองอย่างเต็มที่เลยที่ว่า ไอ้นี่ก็มาจากข้างบนสักไกลใช่ไหมที่ อเมริกาสหรัฐกับทางอิสราเอลช่วยกลุ่มเคิร์ดอ่ะคือถ้ามาได้ใกล้หรือมาอย่างน้อยได้อเลปโปแล้วก็ขยับมาอีกหน่อยหรือคุยกับตุรกีได้เนี่ยยึดทางด้านเหนือให้หมดได้ แล้วก็ทางใต้ที่อเมริกามีอยู่แล้วเนี่ยขึ้นไปสักนิดนึงหรือว่า ขยับให้มันกลายเป็นซีเรียกลายเป็นเมืองอกแตกกลายเป็น อาจจะกลายเป็นสามส่วนหรือสองส่วนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อให้ให้ซาอุเนี่ยส่งน้ำมันตรงขึ้นไปทางยุโรปได้เนี่ย สถานการณ์ตรงนั้นจะเปลี่ยนไปเยอะเลย หรือไม่ก็กลายเป็น buffer zone ที่ทำให้อิหร่านเนี่ยไม่สามารถแทรกซึมเข้ามาได้ถึงตัวของเลบานอน ภาพของตะวันออกก็จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนของทุกอย่างเลยมันเป็นเหมือนเป็นชุมชุมทางรถไฟหรือว่าสี่แยก ตรงนี้มันจะดูอยู่ว่าจะจะอยู่หรือจะไปตะวันออกกลางเนี่ยจะมีความอะไรก็จะความอะไรการขัดแย้งจะอยู่หรือจะเลิกเนี่ยอยู่ที่จุดนี้เหมือนกันแต่ก็ต้องหมายความว่า ถ้าเปลี่ยนไปก็ต้องดูว่ามันเป็นอยู่ในมือของฝ่ายตะวันตกหรือเปล่า ในมือสหรัฐเขาก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งถ้าเป็นฝ่ายมุสลิมหัวรุนแรงก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งแต่อาจจะยังคุยกับทางด้านซาอุได้
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่อาซาดเพราะอาซาดนี่เขาอยู่กับทาง ทางรัสเซียใช่ไหมถ้าเกิดฝ่ายที่ขึ้นมาเป็นเป็น เป็นซุนนีเนี่ยมันก็คุยกับทางซาอุได้มันก็จะจบรัสเซียเหมือนกัน นะครับอิหร่านก็ไม่ต้องพูดถึงนะจบไปเลยครับ
ดังนั้นในซีเรียนี่คือน่าจับตาเป็นอย่างยิ่ง เพราะอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะคะ ทั้งสงครามในตะวันออกกลาง แล้วก็สงครามในรัสเซียด้วย แต่คือถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะเข้าทางตะวันตกนะคะ จึงมีบางสมมติฐานที่บอกว่า อเมริกาหรือชาติตะวันตกหรือเปล่าที่สนับสนุนกลุ่มกบฏให้ลุกขึ้นมาสู้กับ การยึดเมืองนะคะ จากการยึดอำนาจจากอัลอาซาดนะคะ ท่านพงศกรมองอย่าง
คืออาซาด คืออาซาดได้เป็นชีอะห์อยู่แล้วคือมันไม่มันไม่ โทษทีหมุนอีกแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาอีกทีเดี๋ยวได้ถามคำถามเดิม
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไข ระบบกล้องแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออภัยที่มีความขัดข้องทางเทคนิคนะคะ ใน ระบบของ StreamYard เนี่ย คืออาจจะมีความขัดข้องทางเทคนิคเรื่องของมุมกล้องเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันต่อนะคะ เรื่องของซีเรียนะคะ ปรากฏว่าจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากกว่าที่เราคิด เราอาจจะไม่ได้เห็นในหน้าข่าวมากในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชัยชนะของซีเรีย หรือว่ากลุ่มอำนาจในซีเรียเนี่ยอาจจะเปลี่ยนฉากทัศน์ของภูมิรัฐศาสตร์โลกได้เลยนะคะ ท่านพงศกรกลับมาแล้วนะคะ ชาติตะวันตกเขาย่อมต้องสนับสนุนกลุ่มกบฏหรือเปล่า เพราะต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจทั้งในอิหร่านแล้วก็ในรัสเซีย
เอ่อเอางี้ตัวของสหรัฐเองเนี่ยต้องการที่จะสนับสนุนเคิร์ด ให้มันเป็นเหมือนกับเป็น ยาดำมาขวางอยู่อยู่ตรงนั้นอ่ะอยู่ตรงตุรกีตรงอิรักซีเรียซีเรียเนี่ย เพื่อไปขวางอยู่อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเขาต้องการที่จะทำให้ตัวของ ตัวของอิทธิพลของรัสเซียที่จะแผ่ลงมาจากด้านขวามือจากด้านด้านขวามือลงมาข้างล่างเนี่ยมันทำได้ยาก นะครับ แล้วอิหร่านก็ไม่สามารถจะเข้ามาได้ถ้าเจอพวกเคิร์ดขวางอยู่มันติดอิรักอยู่นะครับเอาละอันนั้นอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือว่า ทำยังไงก็คือตัวของ ชนชาติเขาเรียกว่าประชาชนทั่วไปเนี่ย คือเป็นพวกซุนนี พวกซุนนีเนี่ยเขาไม่อยากได้อาซาดอาซาดเป็นชีอะห์ แล้วพวกกบฏหัวรุนแรงที่เรียกว่า เอส เอส จี เนี่ยอาจจะเป็นซุนนีก็ได้ซึ่งเขาทำให้ผมอ่านข่าวยังไม่ยืนยันไงแต่ไม่ซุนนีปั๊บเนี่ยก็ทำก็แปลว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาได้ตัวแทนของเขาเนี่ยมาเป็นรัฐบาล แล้วซุนนีเนี่ยมันจะไปเข้ากับซาอุได้ ถึงแม้ว่าทางตะวันตกจะไม่มีอะไรก็ตามแต่ซาอุจะชอบมากเพราะว่าเขาคุยกับซุนนีได้แล้วเขาก็จะส่งน้ำมันเข้าทางยุโรปได้ไง แต่นั้นแม้ว่าสหรัฐเนี่ยมันกลายเป็นสองเด้งไงกบฏเนี่ยมันมีกบฏของสายตุรกีสายสหรัฐอิสราเอลเนี่ยพวกหนึ่ง อ่าตุรกีก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อันนั้นเป็นพวกเคิร์ดแล้วก็กบฏพวกซาวาชเนี่ยนะมันอาจจะกลายเป็นพวกของซุนนีถ้าเป็นซุนนีจริงเนี่ยเรายึดได้ปั๊บเนี่ยซาอุก็สบาย แล้วภาพก็ยังเปลี่ยนยังไงทั้งสองฝ่ายกบฏทางใดทางหนึ่งเนี่ย ฉากทัศน์ตรงนี้เปลี่ยน เปลี่ยนยังไงแค่นั้น คือจะเปลี่ยนเป็นแบบ ปกครองโดยโดยรัฐมุสลิมแต่ว่าไม่ไม่เคร่งครัดมากนัก อ่าแต่ว่าอาจจะดูเดือดจะโหดร้ายหน่อยแต่เป็นซุนนีก็ยังเปิดกว้างหน่อย อาซาอุติดต่อได้ขายน้ำมันได้โอเค ส่วนทางสหรัฐถ้าเกิดถ้าเกิดมาเป็นก็อาจจะขอพื้นที่รับด้านบนตั้งตั้งรัฐเคิร์ดไปจบไป หรือถ้าเกิดสมมติว่ามาตกลงกันได้หมดเปลี่ยนเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยเลยมันก็ไปไปขั้นหนึ่ง ก็จะไปไกลไปอีกขั้นหนึ่งทำให้มัน ภาพฉากทัศน์ตรงนี้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยอิทธิพลของรัสเซียกับอิหร่านจบ อิทธิพลของอิหร่านรัสเซียจบเนี่ยทางนี้ก็เหลือแต่ซุนนีกับอิสราเอล เหลือแต่ซุนนีกับอิสราเอลก็ทุกอย่างเรียบร้อย หมดเลยหายหมดเลยตั้งแต่ฮูตีขึ้นมาข้างล่างเนี่ยไล่กันไปจนถึง ฮิสบัลเลาะห์เลยหมดเลย ต้องต้องเลิกหมด มันเป็นอีกภาพหนึ่งเลยภาพใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ภาพเล็กๆภาพนี้เป็นภาพใหญ่ซึ่งยังไม่ค่อยมีใครคุยกันเดี๋ยวเราก็ตามดูกันแล้วกัน
แต่ก็แสดงว่าถ้าดูสุ่มเสี่ยงจะเป็นเช่นนั้นนะคะ รัสเซียเนี่ยก็กำลังตกที่นั่งลำบากแล้วนะคะ คือเขาอยู่ในสมรภูมิที่ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในห้วงที่เป็นจุดเปลี่ยนด้วยนะคะ สู้รบกันด้วยอาวุธหนักมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะต้องมีการพลิกผันเมื่อผู้นำเปลี่ยน แล้วก็ยังมาเจออีกฝั่งซีเรียเนี่ยที่เขาต้องเร่งบริหารจัดการเพื่อไม่ให้ดุลอำนาจสูงสุดของประเทศมันเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ มันเป็นจุดที่ยากลำบากสำหรับรัสเซียและปูตินใช่ไหมคะ
เต็มที่ครับเห็นบอก